โอ้ เห็ด สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อีสานบ้านดุงกับยาย พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดยูคาหรือว่าเห็ดผึ้งขมพี่น้อง มาเก็บนำคูนาของยายคือเก่าหั่นล่ะ มานาเจ้าของ บ่ฮู้ว่าสิได้ส่ำใดพี่น้อง เมื่อวานก็บ่ได้พอเต็มตา ตากะตาหน่อยๆ ส่ำนี่ล่ะ นี่ก็สิมาหาเล็มเบิ่งว่าเทื่อเก็บบ่เบิดว่าซั่น มาลุ้นไปนำกันเบิ่งพี่น้อง โอ้ เฒ่าพี่น้อง ดอกแรกพี่น้อง พี่น้อง ว่าแต่เห็ดบ่เกิด พี่น้อง อู้ หัวหลุดซ้ำ อู้ เกือบมันย้ายบ่มาหม่องนี้ หม่องนี้ออกเห็ดดีดี หนูมากินพุ้นนะ มื้อนี้เป็นมื้อเล็มเห็ดเด้อพี่น้อง คลิปก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ มื้อเช้านี้ยายมาเก็บเห็ดผึ้งทามพี่น้องได้สี่ห้าดอก แล้วก็เลยมาเก็บเห็ดยูคาต่อ โอ้ ขาพี่น้อง ถ้ามาลุ้นเบิ่งอีก 2 มื้อพี่น้อง เห็ดกำลังเกิด เห็ดเกิดน้อยๆ หลายเติบอยู่ ยายเห็นไว้ ดูเห็ด โอ้ ป่าพี่น้อง ย่านได้ให้คนมาตัดหญ้าอยู่ดอก ดอกเห็ด เห็ดจะอึดแล้วพี่น้อง จะวายแล้ว หาเล็มไปเล็มมาก็เลยสิได้เคิ่งกะต่าพี่น้อง สิพอหม้อแกงแล้วล่ะ เห็ดอยู่เทิงคันคูนี่ ถ้าฝนบ่ตกก็สิเป็นขาต่ำๆ เพราะว่ามันบ่ค่อยมีใบยูคา ใบยูคาปลิวหนีเบิดพี่น้อง หม่องละดอกสองดอกพี่น้อง เก็บสะสมมาก็สิได้พอแกงแล้ว เห็ดช่วงนี้ก็จักวายแด่แล้ว เฒ่าซ้ำพี่น้อง โอ้ย ตีนน้ำพี่น้อง มานี่ก็ได้ พี่เอานำป่าหญ้า เอาล่ะพี่น้อง วันนี้อีสานบ้านดุงกับยาย บ้านดุง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดยูคาหรือว่าเห็ดผึ้งขม บ่ได้พอเต็มตาซ้ำ จะได้จักหม้อแกงหนึ่งนี่ล่ะพี่น้อง เคิ่งกะต่าให้หน่อย เบิดแล้ว แล้วก็มีดอกน้อยอยู่ อัน บ่ค่อยหลายดอกพี่น้อง เห็นอยู่หลาย บ่ค่อยหลาย แต่ว่ามันสิออกมาอีกอยู่ก็บ่จัก แล้วก็เริ่ม มันก็เริ่มออกชุดใหม่ ชุดเก่าก็คือสิคาดว่าก็คือสิมีเท่านี้ล่ะพี่น้อง บ่มีอีกแล้ว ถ้ารอลุ้นเห็ดน้อยๆ ซุมนั้นก็เกิดซะก่อน ใหญ่ซะก่อน ค่อยจั่งสิได้เก็บ อีกจัก 2 มื้อพุ้นละ มื้อนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อน ขอบคุณหลายๆ ผู้เข้ามารับชมรับฟังช่องของยาย ขอบคุณหลายๆ จ้า